สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปพบกับคุณตาฝันแม่นครับ ซึ่งขณะนี้ตาฝันแม่นก็อยู่พร้อมกับทีมงานครับอยู่กับรัตมณีชาแนลกับ เฮฮาพารวยครับซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจาก เฮฮาพารวยรัตมณีชาแนลก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับเอาพี่น้องก็มาฟังนำกันว่า คุณตาฝันแม่นเพิ่นฝันว่าจังไดครับสำหรับงวดนี้เพิ่นได้เลขตัวใดครับเพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายว่าซั่นเพิ่นฝันได้แม่นครับ83ตรงๆว่าซั่นครับพี่น้องแต่ว่าก็ ทางแอดก็บ่ได้มาถ่ายทำนะครับเพราะว่าติดภาระหลายครับแต่ว่างวดนี้ คุณตากับฝันแล้วครับเอาตามส พาโชคมาครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
อ่ะปูหวัดดีจ้าปู
สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะ
ครับ
หวัดดี
มื้อนี้มาขอแนวทางงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาย้ำ ว่าเขาคักเขาแน่มันบ่
โอ้ย เรียกเขาเลี้ยงกันมา นี่จะเป็นงวดที่สามนี่
ค่ะ
เนี่ย
งวดนี้งวดที่สาม
มันงวดที่สาม
เลขฝันบ่ปูเฮปูเฮ็ด
เลขฝันเลขเฮ็ดเศร้าเฮ็ดแล้ว
เศร้าเฮ็ดแล้ว
เพราะว่ามันบ่มีธูปบ่มีหยังคนเอาของมาเฮ็ดมันเก่าตั้งแต่ของจะได้บ่มาเฮ็ดมันลอยเสียธูปเสียเทียนซื่อๆมันเลขมันบ่เข้า
อืม มันบ่เข้ามันบ่แม่น
มันบ่มันของแท้
จ้า
เลยบ่อยากเฮ็ด มีแต่ผันเงิน
ฝันเอาแม่นก่อนเนาะปูเนาะ
ผันนี่แม่นกว่า
จ้าเอาแต่เลขฝันนี่แหละมันคนบ่หลาย
ก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ ฝันต้องงวดแล้วติปู
นี่ล่ะเลขออกจังมือนี่แม่นบ่
ค่ะ
เลขออกจังมือนี่ย่ำขึ้นมานอน ฝันเลย
ฝันเลย
ฝันได้ต้องงวดกันต่อไป
ค่ะ ฝันว่าจังไรล่ะปู
ฝันนั่น ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง มาแต่ทางนี้ละ
ค่ะ
เขาบอกคนสีขาวๆสูง คนบอกขี้ไล่ดี มารถงานไว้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 เข้าไปกูก็นอนอยู่หันละ บ่มันนอนนั่ง
จ้า
ไปแล้วไป ถือปิ้งไก่มาแหม
อืม
ปิ้งไก่จักแม่นจักปิ้งเอาไปกองไว้หมองกูนั่งหันหมองแป้นตาดขึ้น
จ้า
ไปกองไว้ปั๊บโลด กูก็เลยเหลียวเห็น เบื้องหน้าแล้วก็เลยเบื้องมันอีหยังสั่นกองอยู่หัน มันอันใดนี่วะ ปิ้งไก่ว่าสั่น
อืม
เพราะว่าปิ้งไก่กับกล้วยหลังให้กับมันออกไปเลย
ค่ะ
เฮ้ย เอามาให้กินจี้เนี่ยว่าสั่น บ่กินมันสิแม่นบอกว่าสั่น ก็เลยไปหยิบเอาปิ้งนึงไปจับเอาปิ้งนึง
ค่ะ
ไปจับเอามากินปิ้งนึง บาดเสียงอุ้ยหุยปิ้งไก่น่ะ
จ้า
สีกินสีกินบ่กินกับเขาเด้กินในดอก
ค่ะ
สีกไปสีกมากินไปกินมารถเป็นแผ่นเงาๆสิปิ้งไก่เห็น
อืม
เงาๆสี่เหลี่ยม
ค่ะ
สิกินป๊าดกูคือกินปิ้งไก่หลายกูบ่เคยกินไก่ครับปานนี้จักเที่ยว่าซั่นกินก็กินฮิฮิแฮะว่าซั่นแหม
ปิ้งไก่นี่สุก
เออปิ้งไก่สุก
อ๋อจ้ะ
ปิ้งมาแล้วเลี้ยงอุ้ยหุย
เลี้ยงอุ้ยหุย
ห้วย ว่าต้องกินปิ้งไก่หลายรส เป็นสิหากบาด คนบ่เคยกินไก่ปานใดได้กินก็กินฮิฮิ มาเนี่ยก็หูเมียท่านตัว
ค่ะ
หูเมียขึ้นกับ โอ้ย เพิ่นสิมาบอกเลขเราแล้วก็มาตีเด้นอนตี ไก่มากองไว้ไก่เนี่ยก็เป็นเก้ากองก็เป็นเก้ามือกูไปจับมันจะเป็นเจ็ดเก้าบ่
เอามือไปจับคือสิเป็นเจ็ดปูว่าเป็นห้าบ่
จักสิเป็นหาเป็นหาอยู่แต่ว่าหันสิเป็นเจ็ดน้ำ
อ๋อ
เขาไปจับเอาได้ไปจับเอาปิ้งหนึ่ง
ค่ะปู
น้ำปิ้งมันก็เป็นแปดนะ
ค่ะ
น้ำปิ้งไก่มันเป็นเก้า
ปูตีเข้ามาจับตีเข้ามาจ่อจานแม่นบ่ปู
เออ
โอ้บ่ตีเอามือตัวนี้
บ่มือบ่ตีเอา มือนั่นตีเอาคำมันนั่นมันก็สิเป็นเก้าหาทนตัว
จ้าก็สิเป็นเก้าหาแล้วปู
ยิกจับเอาปิ้งนี้มากินนั่นน่ะก็เลยตีเอาจ่อๆตีเอา91สินะ
โอ้
91 81รัดไว้อย่างสินะ
ค่ะ
ปิ้งมันเป็นแปดได้น้ำปอเลย
81 91นี่ตีปู
เออ เออ
น้ำก่อไก่ก็เป็นเก้าไก่ก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
อันไปจับก็เลยตีเป็นเลขสามโตไว้น้ำอยู่มันก็มันตีเป็นจังไดนะมันตีบ่ถือก็มี มันแต่มันก็ตีถือโปะโลด
ค่ะ
เขียนว่ามันเขียนไว้อยู่
เขียนไว้พร้อมที่ปูเมียขึ้นมาย่านเริ่ม
โอ้ยมันลืมตัว
ค่ะ
ลืมไปเลย นี่เด้ ตีว่า91 81นะ
ค่ะ
เด่นลิ้น ว่ามาตี97น้ำแล้วก็78น้ำอยู่นะ อะไรเลขติดศูนย์เฮ็ดไว้ใช่ๆดอก
อืม
เนี่ย
อันเลขติดศูนย์เฮ็ดไว้เป็นเลขหยังปูคำนวณติ
เลขมันเป็นเลขคำนวณเลขแน่หรอก
โอ้เลขล็อกเลขคำนวณ
เลขหรอกนี่
ส่วนเลขฝันมีตัวใดแน่ก็จ้า
เลขพันไม่เท่านี้นี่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 
มี
แต่ว่าเด่นมันไม่สองตัวนี่
เด่น91กับ81
เออ อันนี้เป็นตัวร่อง
ค่ะ
มันยังนี่97นี่ครับ78นี่เป็นตัวร่องไว้เฉยๆ
จ้า
อ่านไปสั้นในคำฝัน
เบิ่งคุณตาเราเขียนไว้เราย่านเราลืม
<laughs>
นี่เขียนฝันไว้พร้อม
เออ
ฝันวัน อดที่ 1มคเลขออกวันที่30พี่ปู
เงินงวดนี่
จ้าเอาไปแล้ว
บั้นประหัดแม่นบ่
วันอันที่30มันตรงวันหยังล่ะฮะ
ตรงวันประหัส
ตรงวันพฤหัสบ่ปูถ้าวันที่1ตรงวันศุกร์ติ
เออกันวันที่ตรงวันเสาร์
ตรงวันเสาร์ขั้นสั้นก็30 31เนาะ
เออ
โอ้ มันมี31อยู่เนาะเดือนนี้เนาะ
เออมี31คมมีแต่31มา ขันย่นต้อง30
จ้าโอ้ย คุณตาเขียนฝันมันอยู่นี้ต้น เขียนหอดฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเอาปิ้งไก่มากองไว้ให้กองเนือง มากองไว้ให้กองเนืองแล้วจับเอามากิน ปิ้งหนึ่ง
อืม
กินอิ่มหลายเลย รู้สึกโตตื่นขึ้นมาแล้วตีเลข ตี91กับ81เป็นตัวเด่นบ่ปู
เออ
97กับ78นี่เดี๋ยวปู
เป็นตัวร่อง
เป็นตัวล่างล่อง
เออเออตัวร่องมือไปจับจะหาเป็นเจ็ด
ปิ้งก็เป็น8จังสิบ่ปู
ปิ้งก็เป็นแปดจังสินะ
โอ้
ตัวเจ็ดนี่ แล้วก็ไปจับจังสิหาเป็นเก้า
ค่ะ
เก้านี่มันเป็นอยู่แล้วนะ
จ้า
เพราะว่าไก่มันก็เป็นเก้ากองมันก็เป็นเก้าเด้
เบิ่งพี่น้อง เราเขียนความฝันไว้
เออ
เราย่านลืมแต่ว่ากับบ่ลืมคือเก่านะปูสอนได้
จัก เออ
ตรงเป๊ะ
ก็บ่ลืม บาดนี้ฮะมันลืมก็ไว้ถ้าแนมจังสินะ
จ้า ใครก็ ใครโยเราบ่เขียนฝันไว้ข้างฝา
อืม
<laughs> เขียนใส่กระดาษ91กับ81เป็นตัวเด่นบางสิเขียนลอกจากคุณตาก็นะ ยังกับปู
คักนี่อันหูเมียพร้อมตีพร้อมเนี่ยว่า91โลดดิ
91 สิ
มั่นใจมั่นใจที่สุดคือ91
เออ เออคือ91เพราะว่ามัน ไปจับเอามากินปิ้งหนึ่งเด้
จ้า
ก็เลยเฮ็ด81ไว้นำกันดิ ปิ้งไก่หลายปิ้งอยู่เดี๋ยวเห็นของอยู่ก็แม่นอีหยังหั่นว่าซั่น ปิ้งไก่ว่าซั่น
อืม
ว่าจังซั่นแต่ละมันอวยหลังให้กันมันย่างไปผุด
เดี๋ยวดู
ออกไปเลย เอาออกมาให้กินตีนี่บ่กินมันสิแม่นบ่ว่าซั่นก็แล้วไปจับเอา ปิ้งหนึ่งมานั่งกินซั่นดิ กินแล้วว่าซั่นนี่ป๊าดคือบ่เคยกินปิ้งไก่หลายปานนี้นี่เลยว่าซั่นแม่ เอาไปเอามาแล้วหูเมียซั่นตัวว่าตัวกินปิ้งไก่หลายนี่ ฝันหน่อยๆคือกันแล้วก็ฝันอัน กัดมือเขานี่ อันนี้ไหลเลยนี่
ค่ะ
ฮือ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 คมบ่อยคงมาลูบอยู่จังสิเนาะลูบมาลูบปากหลายแท้ก็คมมือมันก็กัดมือ3 นิ้วนี่เลยเนี่ยกัดไปฮือฮือมาสั่น
อืม
ยายลูกกั้งกั้งขึ้นมาปลุก หูเมียไปหูเมียไปว่าสั่น
จนไหลเหลือไหลเรื่องไปผลติปู
เออ ก็บ่ปากได้บาดนี่ เอาหูเมียแล้วว่าสั่น ก็ตีคือกันนั่นละ
ค่ะ
โอ้ยก็บอกเชียงมาบ่น้อมบาดนี่ว่าไปซื้อมันบ่ได้ เขาเรียกกันเขาแล้ว
อืม
ได้อยู่เขาหังนั้น
ใจหน่อย
เขาหังอันเอาเครื่องนึง บ้านนี้นั้น สิไปซื้ออีก เขาบอกอยู่เฮียนบาท หนีมัดซุ่มขายเด็ก
<laughs>
<laughs> เขามีแต่คน
นี่บ่ปูเท่านี้บ่
มีเท่านั้นแหละ
นี่ติ
มีเท่านี้แหละเนี่ย
ถือกแล้วมันบ่
อันนี้มันถึงแล้วอันนี้มันล่องได้นี่
อ๋อล่องบ่ได้เขียนล่องไว้เนาะปู
ล่อง ไปจับพานเป็น7พานมันเป็น7
ค่ะ
9 9 7จังสินะ
ค่ะ
แล้วก็7 8 8 7 เนี่ย
มาปูเขียนล่องคำว่าล่องไว้เนี่ย
แต่ว่าเนี่ย หูเมียขึ้นพร้อมบาทตีรถเนี่ยมันตัวนี้
แย่งมาใส่กล้องเลยปู
เนี่ยมันตกกัน91เนี่ย
ค่ะ
นี่แหละก็เลยเห็นร่องไว้มันบ่81กับ91เลยว่าจังซี่ บ้านจุ่มนี้เห็นร่องไว้เนี่ยเห็นร่องไว้ว่ามือโตเนี่ยไปจับเอาปีนไก่หกปีนไก่กองเลยอยู่ห่านนะ
จ้า
เลี้ยงอุยหุยว่ากินให้มันกันว่าสั่นไปจับเอาปีกหนึ่งมา เจ้าอะไรก็มานั่งกินที่บ้านสีกินสีกิน โอ้ยกูก็กินปิ้งไก่หลายแต่ก็บ่เคยกินปานนี้ก็เทียที่ไหนว่าสั่นค่ะ ผมเมียได้เห็น ตื่นขึ้นมายังเศร้าเว้าให้ยายฟังโลด 91เดี๋ยวเพราะพวกนั้นก็ตี91โลดนี่แหละ แต่พ่อแม่น90ว่าซั่น <laughs> พวกนั้นตี90นำเด้
นี่เลขสี่คู่เท่านั้นตอนนั้นนะ
นี่เท่านี้ นี่ละเลขฝันนี่แม่นก็
เลขพันดีกว่าเฮ็ดเลขน้ำตาเทียน
เอาเลขฝันนี่นะ
คนมาโทรมาหลายแล้วบ่เฮ็ดเศร้าเฮ็ดแล้วว่าซั่นแล้ว
เอาเลขฝันเอาปู จับไม่บ้างนะปูมั่นใจตัวใดที่สุดจับทั้งสั้นละ
เฮ็ด91ไว้อยู่บ่มื้อนึง
เย็ดเงี้ยนขึ้นปู
ยันยัน
ซะล่ะ
นิ่ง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 
เด้
เด้
ไอ้คือบ่มี91
อันเด็ก 91
โอ้คือบ่มี90
เอา 90อยู่บ่ปู
90 นี่เด้รับทราบอยู่
ได้ตีไว้เด้
โอ้เอาทั้งนี้น้ำบ่
เด่นไว้อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ เรียน70 90
พักการ
ต้องเตรียมพร้อม
มันก็ได้ขายดีเนาะ
<laughs> เตรียมพร้อมตัวปู ไปตะขีดตัวเด่นขีดเส้นใต้ตัวเด่นให้เพื่อน นี่ถือไปบาทนี่
เออ
ถือแล้วนะ
เนี่ยนี่แหละ ขันมันบ่มา8มันก็มา80จังซี่นะ
ค่ะ
กันว่ามือมันสิเป็นหาว่าซั่นก็มันสิมา0 5 70 90แต่ว่านี่80 90นี่แหละตัวมันสำคัญอยู่เยอะเนี่ย
ค่ะ
นี่สองตัวนี้ อันว่าแต่กระตั้งอันนี้ก็มีตัวนี้กับตัวนี้อันนี้ก็ล่องจังซี่นะ
ค่ะ
นี่จังซี่ล่ะ
91กับ 81นี่เป็นตัวเด่นเด้อขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเด่น
เออ เออ มันบ่เป็นหนึ่งมันก็เป็นศูนย์ตอนแล้วว่าตอน
ค่ะ
ไก่ปีกเนี่ยแต่มันสุก
คันสิรุดมาเป็น0กับสิ70กับ90เท่านี้
ตอนนี้
ค่ะ
เฮ็ดที่เอาไว้ซื่อๆหรอก
เอาพี่น้อง FC มักตัวใดก็ต้องค่อยเลือกเอาเนาะปูเนาะ
นี่ล่ะมันเป็นซี่ล่ะ ก็เรียกเอาตัวเนาะ
พิจารณาเอาเอง
สิกลับบ่กลับก็แล้วแต่ใจแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่หลานเป็นซี่แหละ
เอามีเท่านี้บ่หลายตัวดอก
ขีดเส้น
เอาเรียกชนี้มาแตะใส่นี่ผู้ใดเฮ็ดนี่นะ2 4
อันนี้นะคะสำหรับตัวเลขคุณตาฝันแม่นนะคะเราก็ฝันแม่นอีหลีงวดที่ผ่านมาได้83งวดนี้ก็เลยฝันต่องวดแล้วละว่าสั่นก็มี91 81นี่เป็นตัวเด่น นะคะตัวเด่นตัวเน้นตัวหนักนะคะ ล่อง97กับ78นะคะบัดนี้ถ้าจะลดลงมา0คันเลขติด0ก็ให้ซื้อติด05 80ตัวเด่นก็มี70กับ90เด้อค่ะเด้อ พี่น้อง FC กับพิจารณาเบิ้งนะคะส่วนตัวเลขคุณตาฝันแม่นนี่ก็ บ่ธรรมดาแอดก็เที่ยวมาถามแนวทางน้ำเล่าอยู่ประจำงวดที่ผ่านมาเราไปถอนแขว เว้าบ่ได้แอดก็เลย บ่ได้มาอีกโค้งสุดท้าย เลาะเลขสิออกแล้วว่าเราได้83ว่าสั้นค่ะ เอางวดนี้ก็สิเข้าอีกคือเก่าละเป็นงวดที่3งวดนี่ ที่มันเข้ามาคุณตาวานะคะ เอาขอพี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะขอบคุณคุณตาหลายๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขในงวดวันที่30ให้พี่น้อง FC ได้ไปพิจารณาไปเสี่ยงไปลุ้นกันนะคะให้โชคดีทุกท่านทุกคนร่ำรวยถูกหวยกัน ในงวดวันที่30ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ